สวัสดีครับพบกับช่องของ Re-Fav วันนี้เรามา ประกอบนะฮะเจ้าเก้าอี้ คอมพิวเตอร์นะ Gaming นะฮะ ยี่ห้อ Musso นะน่าจะเป็น Musso ตัวนี้ก็ วัน ที่ หกเดือนหกนะฮะก็ได้ประหยัดไปเยอะนี่ตัวนี้เหลืออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะฮะอันนี้ตัวผมก็สามารถที่จะเอียงได้นะด้วยการปรับปุ่มตรงนี้ นะนี่เอียงขึ้นเอียงลง อ่าแล้วก็มี ที่ยืดออกมานะฮะ วางเท้า ได้ อันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนี่ แต่ว่าก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ความสูงไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวผมขามันเหลือเยอะนี่ดู มองเห็นไหมโห นี่ ล้นไปเยอะอ่าแต่ก็พอได้มันอยู่ที่ตรงน่องพอดีอ่าเท้ามันประมาณก็ ระยะไกลอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็พอจะได้นี่ล้อมันก็ลื่นดีตัวโครงสร้างของเหล็กนะมันเป็น เป็นเหล็กเลยนะฮะไม่ได้เป็นเคลือบอันนี้เขาพ่นพ่นแบบรมดำๆเนาะตัวผ้าเองผมว่ามันโอเคนะมันนิ่มดีแล้วก็ไม่ไม่สีกับตัวผิวหนังของเรานะเวลานั่งก็รู้สึกสบายถ้าเราจะปรับขึ้นก็กดขึ้นง่ายๆอย่างนี้นะฮะ สามารถที่จะ ปรับลงปรับขึ้นด้วย วิธีการปกตินี่แหละนะ อ่าประมาณนี้เอียงได้ balance ดีนะฮะ balance ดีเลย นะเอียงหน่อยก็ได้อ่า อ่าอยากจะพักผ่อนนอนหลับได้แต่ว่าเองผมผมตัวใหญ่ไปนิดนึงนี่ผมหนักก็เกือบร้อยกิโลนะฮะตอนนี้ตัวนี้เขาบอกว่าเขารับน้ำหนักได้ถึงร้อยห้าสิบถึงสองร้อยกิโลเนาะแต่ว่าก็ คิดว่ามันเต็มแล้วล่ะเต็มเต็มที่แต่ว่าก็สบายนะฮะนั่งแล้วรู้สึกว่า สบายแล้วก็แข็งแรงนี่โยกแล้วมันไม่ไปกับเรานี่คือเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้นี้นะฮะก็คือใช้ได้เลยวัสดุที่เขาให้มานี่ถือว่าเป็นเกรดดีนะฮะเกรดดีกว่า งานราคาถูกๆทั่วไปแต่นี่ พอได้ส่วนลดเหลือ สองพัน กว่าบาทเนี่ยไม่ถึง สามพัน เนี่ยผมว่าคุ้มมากสำหรับเก้าอี้นะมัสโซรุ่นอะไรสักอย่างผมจำชื่อรุ่นไม่ได้เดี๋ยวขอดูนิดนึง <laughs> อ่ามัสโซ หนึ่งศูนย์เก้า บี หรือเปล่าซีรีส์นะ หนึ่งศูนย์เก้า บี Footrest Series นะฮะตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยผมชอบเป็นแบบผ้าๆอย่างนี้มากกว่าเพราะเก้าอี้ด้านบนมันเป็น เป็นหนังเนาะพอเป็นหนังเนี่ยอากาศร้อนๆหน่อยมันจะเหงื่อมันจะออกแล้วมันก็จะชื้นไปที่ตัวเราด้วย ตัวนี้แต่เรื่องการพับอะไรก็ อาจจะ แข็งนิดนึงแล้วแต่นี่ ก็ได้นะฮะตัวพื้นที่ในการนั่ง พื้นที่ในการนั่งก็ พอได้นะถ้าบอกว่าเราเอาหมอนข้างหลังออกหน่อยนิดนึงให้ที่ว่าหมอนด้านหลังนี่ก็ เต็มก้นดีนะฮะนี่ใช้ได้ก็ แข็งแรงนะผมว่าแข็งแรงอยู่ได้นานเลยล่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ Musso หนึ่งศูนย์เก้า บี หรือเปล่า <laughs> เห็นไหมขนาดผมตัวอ้วนๆนี้ผมก็ยังเอาอยู่เนาะนี่สำหรับงานประกอบเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจพอดีกล้องมันดับไปไม่รู้จะเหลืออยู่ให้เห็นหรือเปล่าอ่ะปรับขึ้นก็นี่เลยกดสองข้างคู่กันนะฮะ ได้ตัวดันหลังโอเคเยี่ยมมากนะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะที่หาเก้าอี้ Gaming อยู่ตัวนี้ ผมว่าใช้ได้แล้วก็ ลื่นดีนะฮะแล้วก็ไม่มีคมนะตรงนี้เท้าเราเนี่ยเอาเท้าไปสอดตรงล้อเนี่ยไม่มีคมฮะถ้าบอกของราคาถูกๆหน่อยด้านเนี่ยมันจะคม ด้านที่ติดกับล้อเนี่ยนะมันจะคมบาดเท้าเราได้อันนี้ลื่นไหลดีนะฮะ อ่าใช้งานได้ดีเลยนะฮะ นี่ จากจะยืดก็ ออกมา พลิกมาอีกด้านหนึ่งนี่ประกอบไม่ยากเขามีคู่มือให้เรียบร้อย พักมาเอียงนิดนึงอ่า นอนได้อยากพักก่อนจริงๆเขาปรับได้ เห็นเขาบอกว่าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศานะจริงๆผมว่าพอแล้วมันมันเหมือนเสียวมันจะหงายหลังแต่ตรงนี้พอดีเลยมันเหมือนกับเอ่อเรานั่งเก้าอี้นวดอะไรประมาณนี้นะแบบพิงๆได้ กำลังดีนะฮะไม่มากเกินไปไม่ต้องปรับเอนถึงขนาดนอนได้ขนาดนั้นผม คงไม่เสี่ยง <laughs> เสี่ยงไม่ไหวหงายหลังแน่นอนนะเพราะว่าน้ำหนักเราเยอะอ่ะนี่อย่างผมน้ำหนักเยอะให้เห็นได้ชัดเลยว่ามันเอาอยู่นะฮะแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบสบายๆเต็มตัวเต็มเต็มก้นดีมากนะ โอเคใครสนใจอยู่ก็ ลองไปหาดูแล้วกันนะสำหรับรุ่นนี้ Musso นะฮะเป็นเก้าอี้ Gaming ที่เป็นรุ่นผ้านะไม่ใช่รุ่นที่เป็น อ่าเป็นหนังนะอันนี้เป็นผ้าหมด อ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ